เอามา มันเฒ่าแล้ว มันปิดไว้ซะมันเฒ่า
เออลูกสุดท้ายเขาก็เล่นยุ่งซั่นล่ะหิว เอาโจคือใส่ดอกไม้
เหมือนแล้วบ่หายใจแล้ว
มันตาย
เน่าหรอกเหม็น
ไม่ ให้
มันตันแล้วมันตันแล้ว
ต้องล้างน้ำมันมันตัน ต้องย้ายสิล้างให้เบิ่งมันล้างมันล้างแล้วมันมันสิออกวะ มันตัน ตันน้องที่ลูกละ
มันย้างเหมือนแล้ว
มันเฒ่าแล้ว มันปิดไว้ซะมันเฒ่า
เออลูกสุดท้ายเขาก็เล่นยุ่งซั่นล่ะหิว เอาโจคือใส่ดอกไม้
เหมือนแล้วบ่หายใจแล้ว
มันตาย
เน่าหรอกเหม็น
ไม่ ให้
มันตันแล้วมันตันแล้ว
ต้องล้างน้ำมันมันตัน ต้องย้ายสิล้างให้เบิ่งมันล้างมันล้างแล้วมันมันสิออกวะ มันตัน ตันน้องที่ลูกละ
มันย้างเหมือนแล้ว